ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระพุทธเจ้าวันดันโต จริสามิพุทธเสวสุโพธิตัง ข้าพเจ้าผู้ว่าอยู่จากประพฤติตามซึ่งความตรัสรู้ดีของพระพุทธเจ้า นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตยังสัตตุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา พุทธเมวันธมาเนนะ ยาปุญญาปัสสุตังอิทา
ทางใต้ผมมันเต็มทั้งบก ทางเทิงบ่เต็ม
ข้าพเจ้าผู้ว่าอยู่ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้สัพเพปิอันตรายาเมมาเยสุตัสสเตสสะ อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้น ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี พุทเทกุกมังปะกตามยายัง อำนาจติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้า พุทโธปฏิคันหะตัวชยันตังขอพระพุทธเจ้าทรงงดซึ่งโทษล่วงเกินอนันต์ อารันตเรสาวริตุวังเท เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในการต่อไป อนุยังธรรมานุสตินยังกโรมเสสวากขาโตภะคะวตาธัมโม พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อาคาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิดโอปนยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว อาจตาเวทิตาโพปิญโยเหเต เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนทางนี้ อันนยังธรรมาภิกิติงกโรมเส อิคุณายโยภาวะเสนะชโย พระธรรมเป็นสิ่งที่ประเสริฐเพราะประกอบด้วยคุณ คือความที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วเป็นต้น โยมัคคปะกะปริยติวิโมกขเพโท เป็นธรรมอันจำแนกเป็นมรรคผลปริยและนิพพาน ธัมโมกุโลกปัตตนะตถาธานิธานี เป็นธรรมทรงไว้ซึ่งผู้ทรงธรรมจากการตกไปสู่โลกที่ชั่ว วันดามังธรรมะอะระวราธรรมเมตัง ข้าพเจ้าว่าพระธรรมอันประเสริฐนั้นอันเป็นเครื่องขจัดเสียซึ่งความมืดธัมโมโยสัพพปานินังสารณะเกมมุตตมัง พระธรรมใดเป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย ทุติยานุสติฐานะวันดามิตังสิเลนะ ข้าพเจ้าว่าพระธรรมนั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สองด้วยเสียงเก้า ธัมมัสสะสมิทาโสวะ ธัมโมเมสามิกิสโร ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระธรรม พระธรรมเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้าธัมโมทุกขัสสคาตาจะอิทาตาจันตัสเม พระธรรมเป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า ธัมมัสสา นิยาเทมิสารีรันชีวิตันจิรัง ข้าพเจ้ามอบกายถวาย นี้แด่พระธรรม วันนันโต จริสามิธัมมเสวสุธัมมตัง ข้าพเจ้าผู้ว่าอยู่จากพระพุทธา ซึ่งความเป็นธรรมดีของพระธรรม นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระธรรมเป็นสรณะอันประเสริฐ
เครื่องเสียงดังแค่ตู้เดียว เครื่องเสียงดังตู้เดียวน้อย
เอเตนะชาจวัชเชนะวัฏยังสันตุสาสเน
แปลกแล้วๆอ่า เสียงดังตัวเดียว
ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา